เห็นภาพที่หนึ่งที่ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชนออกมาพูดที่ว่า รัฐบาลเป็นมืออาชีพหรือยัง เป็นลักษณะคำถามไปถึงรัฐบาล ในสถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชาที่เกิดมีการกระทบกระทั่งกันที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานีนี้ หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านเท้ง ณัฐพงษ์ถามถึงว่ารัฐบาลเป็นมืออาชีพหรือยัง ในสถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชา แล้วมีการแสดงความคิดเห็นต่อมาอีกว่า เท้ง ณัฐพงษ์ให้กำลังทหารมั่นใจหากรบชนะแน่ ซัดคำพูดทักษิณราดน้ำมัน รัฐบาลก็เงียบเกิน ปล่อยคนไทยถูกย่ำยีศักดิ์ศรี จี้ประท้วงเขมรด่วน อันนี้เป็นข้อความที่มาจากอมรินทร์นิวส์ครับ ที่บอกว่าเท้ง ณัฐพงษ์ให้กำลังใจทหาร แล้วก็มั่นใจในทหารว่าหากรบกันชนะแน่ เหมือนกับว่าวิธีการแก้ปัญหาของเท้ง ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒินั้นต้องการให้มีการรบกัน จริงๆ แล้วการกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดนมันก็มีเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่แนวทางสันติวิธีนั้นน่าจะพูดคุยเจรจากันได้ใช่ไหม แต่ทำไมวิสัยทัศน์ของเท้ง ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒินั้น เหมือนกับว่าอยากให้มีการรบ ที่บอกว่ามั่นใจหากรบชนะแน่ แล้วก็ไปซัดคำพูดทักษิณเหมือนราดน้ำมัน ผมว่าจริงๆ แล้วคำพูดของเท้ง ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒินั่นแหละเหมือนกับราดน้ำมัน แล้วการที่บอกว่ารัฐบาลก็เงียบเกิน ปล่อยให้คนไทยถูกย่ำยีศักดิ์ศรี ก็ยังมองไม่ออกว่าคนไทยถูกย่ำยีศักดิ์ศรีตรงไหน เพราะว่าถ้าตามข่าวจากการที่ปะทะกันในวันแรกนั้น ข่าวว่าทางทหารเขมรหรือว่ากัมพูชานั้นเสียชีวิตไปสองนาย แต่ทางรัฐทหารไทยนั้นปลอดภัยกันทุกคน ตรงไหนที่บอกว่าคนไทยถูกย่ำยีศักดิ์ศรี อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ในขณะเดียวกันที่เท้ง ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิเรียกร้องให้รัฐบาลเป็นมืออาชีพนั้น ฝ่ายค้านเป็นมืออาชีพหรือยัง การที่ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างนี้ มันใช่มืออาชีพหรือ มันน่าจะเป็นในทางตรงข้าม คือมือสมัครเล่นเกิดมากกว่าหรือเปล่า ที่พูดเหมือนกับว่ายั่วยุให้มีการรบกัน แน่นอนว่าเมื่อการรบกันเกิดขึ้น มันก็ก่อให้เกิดความสูญเสียกับชาวบ้าน